มันดับไป
อย่าเพิ่งครับพี่ก็ติดนะค่อยๆไปทีละคลิป
มันมันเป็นไรป๋าครับผม
ผมไม่
มันเป็นไรเมื่อกี้
ผมไหวแล้วผมเหนื่อย
อ๋อกระเดื่องมันหลุด
ภาวนาไง
โอขากาวนามันหลุด
อ๋อน้ำมันไม่ลงเมื่อกี้
สปริงค่ายไหนเนี่ย
มีน้ำมันเปล่า
เจ็บ
อันนี้ทำอะไรครับ แยกน้ำมัน
แยกน้ำมัน
อ๋อ
อ๋ออันนี้ระบบแยกน้ำมัน
อ๋อ
ครับ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ่ะเฮ้ยโอ้เสียงปั๊ม
โอ้
ปั๊มมาแล้วนะครับปั๊มมาแล้ว
โอ้โหดูคันสตาร์ท
อุ้ยสตาร์ทคันที่สองป๋าถ้าเกินสามทีเนี่ยป๋าหมดแรงแล้วนะเปี้ยแล้วนะ
ขาถ้าไม่ไหวบอกผมได้นะผมมีตาตุงช่วยสตาร์ท
เอาเลยครับเอา
เอา
ไปจัดไปเครื่องโบราณที่แบบยังใช้งานได้
นะครับ โอ้โห ปุ๊บ
โอ้ติดแล้ว
บบ
เฮ้ยดูควันควัน
บบ บบ บบโอ
โอ้
หอบ้
ย
ป๋าหอบ <laughs> ไม่ใช่เครื่องนะหอบ
นี่นะครับทุกคน
โอ
โคตรเท่อะทุกค้น
นี่นะเห็นวาล์วไหมวาล์วเขาจะเอาออกนะครับแหมให้มันทำ
ปบปับปบปับปบปับ
ถ้าถ้าเราเร่งเยอะๆควันจะออกไฟจะออกตรงนี้
อันนี้
เฮ้ยเติมน้ำเติมน้ำเหรอ
โอ้เติมน้ำ อันนี้หม้อน้ำ
เติมน้ำ
เติมน้ำเนี่ยเติมน้ำนะครับรอเย็น
ถ้าไม่มีหม้อน้ำนี่ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเครื่องลงสี
นี่นะ
ใช้สำหรับกับลงสีโดยเฉพาะ
เฮ้ยอันนี้บ่
ปบปับปบปับปบปับ
ผมอยากไปถ่ายตอนเวลาเขาสีข้าวมากเลยอะ
วาล์วมันน่ะ
โอ้ดูดิทุกคน
ที่ไหน
โอ้โห อย่าไปเข้าใกล้นะอันตรายนะเดี๋ยวเกี่ยวเสื้อผ้าเข้าไปตายเลยนะ
อันตรายอุตตะ อุตตะอันตราย โอ้
ระบบเขาก็ไม่น่าจะยุ่งยากไม่เนาะเครื่องสมัยก่อนนะไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ
เอาใส่รถกับ เออ แหมแม่ง
อะไร
กระดึกกระดักกระดึกกระดักตรงนี้เลย
สุดยอด
อะไร
ฮะ เร่งแล้วเอารอบตัดไปเลย
เร่ง เร่งให้มันร้อน
เต็มคาราเบล
พี่นี่ติดทุกเครื่องเลยมั้งเนี่ย
ฮะ
พี่ติดติดได้ทุกเครื่องเลยมั้งเนี่ย
ได้ได้
ลองลองลอง
ถ้าเขาให้ติดนะ
ครับ
อืม
เฮ้ยกลับไปนะ
เอ็กเอ็กอย่าอย่าไปเอ็ก
เฮ้ย
เอ็กอย่าเดี๋ยว
เป็นล้านเป็นล้าน
ไอ้ตัวนั้นคันเร่งเหรอ
เบามากเลยคันเร่งอ่ะ
โอ้โหมันนิ่มมากเลยครับทุกคน
อันนี้เดินเบาได้สุดแล้วใช่ไหม
ยังเบาได้กว่านี้
เบาได้ไหมเบากว่านี้ได้ไหมป๋าเบาให้มัน
ร้อยเครื่องมันร้อนก่อน
ต้องเลือกเครื่องร้อนก่อน
พูดคันเร่งเบามากแค่
นี่ป๋าจะเดินเบาให้ดูนะครับผม
ไปแล้วอ่ะ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูฟังตอนเดินเบาครับ
วิดีโอชุดนี้